สบายดีสบายดีหนึ่งคนไปแล้ว เข้ามาสบายดีพี่น้อง ขึ้นแต่ดำนาลูกสาวไร่ชาวนา นั่งอยู่กกมะขามตอนนี้สิมีห่ม ภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อ สวัสดีครับ สบายดี บ่ค่อยได้ไลฟ์สดแต่โดนแล้ว หึ วีโว่ วีโว่จากปีสองพันนะเป็นสิบเก้า สองพันสิบเก้าแหละ โอ้หอมตำหงอ่ะนะ ไปกินข้าวกินตำหง กินข้าวกินข้าว จ้าโดยจ้าโดย จ้าโดยเด้อจ้าโดย จ้าโดยคือกินข้าว ทักทายสำบายดีสวัสดีครับ หนึ่งคนเนาะได้ข่าวมาเบิ่งรายงานโตเนี่ยเด้ออยากคู่ว่าเป็นไผเนาะ ตอนนี้เบาโอเคอยู่ที่ นั่งอยู่กกมะขามพี่น้อง เห็นบอก อันนี้สิมีต้นมะขามแล้วก็กกกโพเนาะ อันนั้นก็สิเป็นเทียงนาอ้ายเบาโอเคเป็น ดำนามาดำนาซอยอ้าย อ้ายเบาโอเคเนาะ ภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้ ปูผ้าใบกำลังสินั่งกินข้าว ทักทายสำบายดีเด้อ หนึ่งคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ สวัสดี พี่แบงค์
เฮ็ดหยัง
หืม
เฮ็ดหยัง
ไลฟ์สด เอ้า ได้ปลา
เรียกเฮ็ดแล้ว
เห็นแล้ว เดี๋ยวจังถ่าย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเที่ยงเด้อ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมง ไปสิบเอ็ดโมงปลายเนาะ ทักทายสบายดี พี่น้องทาง YouTube ทั้งหลายเนาะสุขุสุคนบ่าวเคบ่ค่อยได้ไลฟ์สดแต่โดนหลายๆเดือนเลยพี่น้อง มันโดนเถื่อเนาะบ่ค่อยมีเวลา ขอบมกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวเคเนาะขอบคุณครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามื้อนี้ได้เมนูหยังแหน่กินเนาะ เด้พากันนั่งกินข้าว เมนูส้มตำ ต้มปลา แซ่บกินเองแซ่บเอง แบงค์หันหน้ามาพี่หน่อย <laughs> โอ้ยเย็นสบาย น้อยบ่กินนะน้อย ฝนก็บ่ตก แดด ข้าวสิตายเลยพี่น้อง แห้งแล้งอยู่ ตกแต่หันบางแห้งหนึ่ง สวัสดีเด้อหนึ่งคน ขอบมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเนาะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทักทายสบายดี แต่หน้าบ่าวโอเคยังบ่ได้ดำตะกกพี่น้องดำวันพฤหัสเนาะ
มาจ้างนี่แล้วโธ่ไม่ได้ซอยเลย
<laughs>
เมื่อไม่ได้ซอยไม่ได้จ้างนะแต่
จ้างบ่
ซอยได้ ซอย
ใครสิจ้าง
จะการจ้างอะไร
จ้างดำนามาเด้อมาดำนาสอยเด้อผู้ใดใจดีก็ได้ มาเล่นขี้ต้มนำกันมาเด้อมาเด้อ มามา สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี หน้า กะหน้าแลหน้าดำเนาะลูกสาวหายสาวนา เย็นสบายเย็นสบาย แซ่บบ่แซ่บบ่ หืม อร่อยไหม
นานๆพอทีเลย เอาไม่จะกิน ควรอะไร
เมนูมื้อนี้
โธ่โอ้ยเมนูมันนี่แต่พี่น้องเอ้ยแล้วอ่ะโอ้ยอยากเป็นโคชกก็เป็นบ่เป็นว่าวก็บ่คือภาษาเธอ
นี่จุ่มหนึ่ง แล้วผู้ใดข่าวมาเบิ่ง เมนูหลักเที่ยง ขึ้นไปดำนาพี่น้อง
ไปแล้วเขาตั้ง
นี่คือข่าวที่ดำแล้วพี่น้อง ข่าวที่ดำแล้วแล้วนี่เห็นบ่ หน้าบะอัน ง่ายบ่าวเคเนาะ เพิ่นดำแล้วเลยหน้าทงนี่ยังเหลือเหลืออีกทงหนึ่งผู้ เถียงนาดำแล้วแต่พ้นบ่ตกสายพี่น้อง เขียวแต่ปุ๋ยแหละแต่บ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ฝากผลมาตกทางนี้เด้อ
กินขาวอะ
ใครยังบ่เคยมาลาวก็มา มาดำนามา
ดำนาซอยเด้อ
อืม
พี่เอามาทางพี่พี่ นี่เห็นไงลงลุมพี่ว่า
กินข้าวกินข้าวพี่น้อง
อืมกันเนาะ
เด้อเด้อ
โอ้ยแม่อะไรจะลุก เอามาถือว่าเขาอืออือนั่นแหละ
มันนี่บ่าโอเคกับบ่มีหยังหลายเนาะ
กินข้าวกินข้าว
ไปเราเขาเพิ่งให้ร้องใจไม่ได้ง้วนหรอก ไม่มีอะไร เขาเพิ่งไงอยู่ไง มันเขาจะทำงานบ่อย มันส่งเนยบ้านมันงัด
เอาทั้งหมด
จ้างสับปะรด แล้ว
ทั้งหมด
ว่าได้ได้
เราเถิง
ไอ้นี่มือเราเทิงไอ้เป็นเรา
เราลุก
ไอ้มือเราลุ่มไอ้เป็นเราเทิง ไอ้ตะเบินปัดตะเบินแยงในน้องเอ้ย
คอยเล่าเถอะ
พอบังแยงน้องได้ได้เราแล่นขึ้นแล้วแล้วน่ะ
อย่าไล่ไล่ก็อย่าเล่าเรื่องเราหลงคอยเล่าเถอะ
เราแล่นขึ้นแล้วแล่นลงตกออกมานี่เรา
เราเท่านั้นเลย
งานมาใครเจียว
นี่เราจะมือมือหน่อย แต่มัน นอนเป็นตะแพงที่ใจ เลื่อน
จับแต่มันครบจับ
เรื่องเข้ามา
เนาะ ลูกนุ่นแหละ มองไหม เราเนี่ยก็จะมีขา ขามันก็พูด
จักเดือนนั้นสุดๆนั่นเนาะ
โอ้ย
บอยบอยไปไหน เอา รอบแม็กนะเขาจะไปเอามาเอาไป จักจักรุ่น น้องก็มี น้องสองคัน
บอกจักไม่จัก
มาอย่างนี้
บ่อย
เป็นบอยนี่นะบอย
เขาใจเขาก็ได้
นี่นะ อยู่พุ่นกันเลย อยู่เพื่อน
ระหว่างไปเรื่องพ่อแม่
เดี๋ยวจะไปเอามือเนาะเอาละแม่
มา
เดี๋ยวเล่นผีไปถ่ายมึง มาถ่ายมึงเดี๋ยวเอาซื้อสองคู่
ใช่ ใช่
ระหว่างไปเรื่องว่าเลย
ได้เงินมาบอกหามาเอาไปเขาก็ให้ ไปถ่ายเอาซื้อมาไปถ่ายลูกแล้ว
มีมันราคาแพงแพ้ราคาถูก
อืม เขาเป็นผู้ชื่อเขาเป็นผู้ขายลูกน้องไปแล้วเขาเป็นผู้ชื่อเขาเป็นผู้ขายลูกแล้ว
มาพี่ยังมาหุ่น เออ
เอาไม่ถูก
เขาแบ่งนะยังทันได้กินจำปะตับ เจ้ายังทันได้หมดทำทันหาเขาแบ่งได้ ทางไหนก็ยาแล้ว นั้น
ถือใจบ่หนาเจ้าค่ะ
เดี๋ยวให้ในเบิกก็ได้ขนาดมันก็บอกคำสั่งอะไรไม่เป็นไร ห่อนี่ได้เจอช่องบาทเท่ากันแล้วพี่น้อง
มันอู้บ่
นี่
เปียเริ่มเปียบาง เราปาก
มามา ฮะ เจ้ามันเจ้าขี้ป้าบ่ เจ้าเพชรแล้วเอาอยู่กับเจ้าพริกแล้วเอายันมันเพชร เจ้าพริกบ่เอาแต่เจ้าเพชรว่ะ เจ้าพริกบ่เอาเอาแต่เจ้าเพชรเจ้าเพชรแล้วเจ้าอยู่
รู้จักตั้งเลยผิดเต้นของคนละพิมพ์ เอาแจกมาเพชรได้ เมื่อแต่เพชรเอาแจกเพชร
มันมาจะไปมาเนาะ
เขาด่วนเขาด่วน
ตั้งขายบุขาดเขาบ่ค่อยกิน
เนี่ย พ่อไปไหน
ไปกินอยู่
ฮะ
บุงไฟลอย เบาไฟลอยบ่
บ่วง บ่วงมือเจ้า ได้จับมันเจ้ามันนั่นแหละ เพื่อจะ
เนาะเป็นมัน เฮ้ยไม่ทางเลย
โอ้มึงหนักไป
อาจจะเป็นในการฝึกมวยก็ยังบ่ลำด้วยนี่มันฝึกหนัก
โอ้กินล่ะ
โอ้ยน้ำสัตว์หมดแหละ สิบปีเราจะหนึ่ง
นี่ปลาตะแกรงนี่เอาไปเนาะ
ขนาดนี้ก็เดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบคน
มัน ว่าไอ้น้อย สิบปีสิบห้าสิบปีมันห่าวเบิด
นั่นได้ว่าเราเดือนหนึ่ง เปิดจะก็นี่มีนี่เจ้าจะไป แต่เขาอยู่มันก็ยังทันมีนี่เขาหากันมานี่มันก็มี เก้าเขาก็บ่เห็น บอก
ตัวจังหวะ
มันก็แรงมันไงวะแต่เขามาเลยเขาบ่เห็นทั้งห้ามานี่หาเห็น
มาตัวหนึ่งที่ทางดิ
มี มีอะไร มีมีหน่อย
ของโปก
บุญเทบุมันก็บอก
น้ำ เอาไปไหน
มันบ่ได้มันบ่ได้ ได้
มันได้แหละวะ เป็นไง
ได้
ป้าก็คือบุญนัวมันเนาะมัน
เหมือน
นี่ไงไปอย่างไปน้อง
วันนี้ กินอะไร
มันน่าไปนี่ มันไปต้มหมด
บ่มันเนาะ
ทางดอกกินยัง
มันบ่มันคือปลามันชื่อมาเหมือนกันเนี่ย
จะบ้า ว่าไทยกินยังไงแท้
เจ้าให้กินเนี่ย
กินยังไงแท้
เจ้าให้กินนี่ไง
มันจะบ้าบ่
ในบ้านบ่อยเจ้าให้กินนี่ไง ก็เราจะกินทำกับแซ่บกันหน่อย
ไม่จะบ้าแท้มัน
มันเป็นว่าวเนาะพี่น้อง
อยู่ร่วมกันได้เลยสองคนนี้เรื่องว่าอะไร
ไปนาไปอยู่กันนะไป
กินในปาก กินกับข้าวอยู่ แต่บ้าง
มีแพงก่อน
เออ
ไม่เอา
มีคนลงนอก หนักมาให้
ยิงแล้ว
นี่ น้ำนั่งนี่งอกมาให้สบาย
บ๊ายบายเนาะ
จังหนังตะละเม็ดตะละเม็ด
บ่ได้ต้น แต่งานก้าวแรกก็บ่ว่าแล้ว
งานก้าวแรก
ไปที่โรงเรียนได้บ่ได้ว่า
อืม
ดำ ดำหนึ่งดำสองเขาว่าของว่าขึ้นยังไงเอาว่าง่ายใช่ ต่ำ ต่ำเลย ไม่ค่อยรู้เรื่องเก่าเรา
เบียร์ จบทุนอยู่
ทน
ปูน
ผู้ป่าน
ทนลูกเคยนะ
ป่านบ่
เออเออ เอานะ
มันขึ้น
มากินคือกัน
มือนี่ไง เดียวมันยิ่งแต่ เขาเชื่อมึงอยู่เขายันยวนหายว่าเออมาเช็ดแล้วมึงอย่ายันเดือหายไป อะไรมาเราไป
แล้วกินเธอเครื่องยำเธอกินได้แล้วนะเครื่องว่าวเลย
น้ำไปหนึ่ง
แล้วโดดเปล่า
แต่ก็เรื่องก็ว่าวให้กัน ก็สนุกนี่ครบเบิด
โอ้ยขนาดเชื่อว่าเลย
น้อย
เจ้าจอบปะนี่ละเว้าเลยตอนนั้น
น้อย
ไก่ป่าความรักมันเท่าไรมันก็ยังตายแต่ว่าความรักไก่ป่าต้องแต่ว่าคนมีบุญได้จะกิน ขนาดมันรักเท่าไรมันก็ยังตายก็เยอะแหละคนเฮา
ง่ายจังว่าเงินจักเงินผู้ใดเขียนให้มา เงินถามเก็บ
ไป
ให้มา
เงินไป
เงินบางหลัก เอ้ยไปทาง เงินโจบ่เหีย
มันเท่าไหร่ มันแค่หนึ่ง
แม่
ว่าว่าจะกู้พัง
ไม่รู้พวกเหรอ
เออ
แค่หนึ่ง มันนี่เนาะ มันไม่รู้พวกเหรอมันมันไทย
ได้
นาวมีทอง ถึง ว่า มีลายได้บางทีนะ
หกพัน
อะไร
เมื่อนี้ได้ยังไม่ไปเบิ่งจะว่ามันลายไปหรอกนะแต่เราอะไร
แต่ไม่มีแต่อีก
ยังไม่ได้ไปนำเบิ่งแล้วก็เหมือนจะว่าลายแล้วไปจังเลย
นี่
เจ้าตะคองมาเถิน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 ให้ขับ ที่ว่าย่อยแล้วก็จะ นอกจากการหาเฮ้ยเขาเป็น
อย่างไปจะเก็บเงินจะซื้อ
ลูกน้องเขา
ไปหามือไปเก็บเงิน
อย่างคือให้ละว่าวบ่
ยิ่งนี่หนึ่งตัวอย่างเนาะ เรื่องใด อยากเลยจ้ะ ที่มันคือตัวอย่างคนใดทางอะไร
วิ่ง
บ้านนี่
เออกินนี่ก็ยังหลายกินแล้วมันคือน้อยว่ะ
บ้านนี้คือแดกบ้านเขาไม่ได้แดกเลยนะ ก็ พอแล้ว
กินไป
แบงค์จัดการ
มันอาไปทางไหนแล้วก่อนเนาะ
ลุย
มันจะลุยบอก
ไปเครื่องนอก
เครื่องนอกได้เขาเห็นบอก เครื่องเครื่องนอกได้เครื่องมันระบบมือฉีดมันตั้มหน่อยๆจังหน่อยได้เหมือนกัน
ได้ดูก่อน
มันมาจากแถวนึงจังหน่อย
ดูก่อนลุยคิดอะไรกูไม่ได้ลุยคือจุนเจ้า
นอนถูกตีนอนถึง
นั่นตอนนี้กูกลุ่มแล้ว
ไปที่ ตีสูงก็ไปนะ
ลืมสั่งก็
โอ้บนหน้า และหน้า
กินหมด
ลงมันดี อ่า แบบนี้
ไม่ได้